สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆ ที่เรามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดการตลาดรวมถึงข้อคิดต่างๆนะคะ รวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะที่เราจะมาพูดคุยนะคะว่ามีผลกระทบกับเราอย่างไรบ้าง
อืม
หลักๆ วันนี้ที่เราจะคุยกันมีอยู่ 3 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรก 2012 วันสิ้นโลกจริงหรือเปล่านะคะ
อืม เออ
และจะเกิดผลกระทบอย่างไรกับเรานะคะ
อืม
เดี๋ยวดร.วรศิษฐ์
เออวันนี้จะมาพูดให้ฟัง
ไม่ใช่ จะมาพูดให้ฟังอีกหนึ่งมุมมองและกันนะคะ
เออ
ว่าเราจะต้องปรับตัวอย่างไรกับแนวคิดนี้นะคะส่วนเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาของวงการแพทย์นะคะวงการของการพัฒนายาหรือว่าการรักษาโรคนะคะต้องบอกว่า
อืม อืม ซึ่งอืม
ณทุกวันนี้โรคแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก
ใช่
นะคะ จะมีวิธีการรักษาหรือว่าป้องกันอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะคะ และอีกเรื่องนึงสุดท้ายเนี่ย
อืม
อนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะใช้เงินต่อไปเนี่ยไม่ต้องแบบเดินไปธนาคารเพื่อเบิกเงินหรือว่าถือเงินสดกันแล้ว
อืม อืม
แต่เราจะใช้เป็นลักษณะของเงินเสมือนนะคะ
ใช่ ใช่
จะเป็นยังไงต้องติดตาม เอาเรื่องแรกก่อนค่ะ 2012 วันล้างโลกจริงหรือไม่
นี่นะครับเป็นอะไรอ่ะเป็นคำถามที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีหนังอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือจริงๆมี3เรื่องนะเรื่องแรกก็คือ Deep Impact สังเกตไหมมันจะมีดาวหางโลกหนึ่งมาปากระทบโลกแล้วก็บึ้มแล้วก็ตายกันหมดโลกอะไรเงี้ยแล้วก็จะเหลือประมาณอยู่ไม่กี่ประเทศ
ค่ะ ใช่
และประเทศที่เหลืออยู่ก็จะแน่นอนต้องเป็นประเทศอเมริกา
อ่าฮะเจอ
ใช่ไหม
<laughs> ก็เขาเป็นคนสร้างประมาณนั้น
เพราะว่าประธานาธิบดียังอยู่ไงสามารถแล้วก็แล้วแต่ไป
ค่ะ
อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือ Armageddon บรูซวิลลิสเล่นกับเบนแอฟเฟล็กนะครับนั่นแล้วก็
โอ้ ใช่ ดังระเบิดระเบ้อ
ดังมากก็คือเป็นประมาณว่าอะไรอ่ะก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
แต่คืนนี้คือมันมีภารกิจที่จะต้องขึ้นไปแล้วทำให้มันระเบิดก่อนเพื่อจะให้มันไอ้โลกไม่ต้องระเบิดมาก
ใช่ ป้องกันไว้ได้เนี่ยอือฮึ
อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็อเมริกันก็ save พวกเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ เรื่องที่3
เรื่องที่3นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ชัดเจน
2012 นะครับก็ จอห์นคูแซกเล่นนะครับแล้วก็ตอนแรกก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหนแต่สุดท้ายก็รู้มาว่าเนี่ยเขามีการตั้งนี้อยู่ที่ตรงไอ้แถวมองโกเลียแถวทิเบตว่าตรงนั้นเป็นหลังคาโลกเปิดมาปุ๊บน้ำท่วมโลกหมดเลยแต่พวกเขารอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะค่ะ อือฮะ อ่า ไม่น่าเชื่อเนาะ
อ้าว
<laughs> ก็เป็นหนังไงภาพยนตร์
เป็นเรื่องที่แต่อย่างที่บอกไงคือพวกหนังพวกนี้เขาก็แบบสร้างเนี่ยเขาโครงเนี่ยเขาเอามาจากข้อมูลที่มันอยู่ในต่ามพวกอะไรตำนานอะไรพวกเนี้ย
ใช ถูก
2012 เช่นเดียวกัน
อือฮึ
ทุกคนก็คือกังวลเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยน้ำท่วมกรุงเทพอย่างนี้ไม่เคยเกิด
ใช่
ไม่มีทางเกิดไม่ได้หรอก
ค่ะ
มันเกิดไปแล้ว
อือ
แต่ก็มีหลายฝ่ายบอกว่าเฮ้ยทำไมมันจะเกิดไม่ได้ก็ในเมื่อจริงๆแล้วคือโลกเรามันเกิดภาวะโลกร้อน
ค่ะ โลกร้อนน้ำแข็งละลายอย่างนี้น้ำมันก็มาเยอะเป็นธรรมดาไม่มีที่ระบายออก
อะไรเงี้ยประเด็นคืออย่างนี้ครับเราต้องมาศึกษาว่า ไอ้เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงเนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะ
และนิตยสารไทม์เล่มนี้เล่มล่าสุดนะ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็รวบรวมมาว่าเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นภายในปี 2012 หรือว่าแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มีเรื่องไหนบ้างที่มันจะเป็น Talk of the Town
ใช่ค่ะ
หนึ่งในเรื่องนั้นแน่นอนปี 2012 วันสิ้นโลกเนี่ยจะสิ้นโลกกันจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่า โลกเนี่ยก็ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิต จากการวิวัฒนาการ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือคนเนี่ยมาจากมนุษย์ต่างดาว
อืมเหรอ
แต่อย่างที่บอกคือของบางอย่างเราฟังดูนะตอนนี้ มันดูเหมือนกับว่ามันอะไรอ่ะมันไม่ค่อยจะสมเหตุสมผล
ใช่
แต่ถ้าเกิดพวกเราจำกันได้ใครไปทริปจีน
ค่ะ
แล้วไปที่วัดไคหยวน
ค่ะ
จะเห็นโบสถ์เจดีย์อยู่อะที่ว่าเป็นเจดีย์เป็นเจดีย์หินเป็นหินซึ่งหินเนี่ยเป็นการตั้งโดยที่ไม่ได้มีอะไรมายึดนะไม่ได้มีการวางปูนซีเมนต์หรือว่าอะไร
อือฮึเป็นวิหาร อืมอืม ค่ะ อืมอืม
เขาแค่เอาหินมาก่อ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 ให้มันกลายเป็นรูปอะ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคือสามารถยึดอยู่ได้
อือฮึ
และหินก้อนนี้สูงมากใช่ป่ะแต่อยู่ประมาณสักกี่
ค่ะ 1,300 ปี
1,300 ปีทางมิสเตอร์เว่ยมาบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วคือที่สร้างได้สูงขนาดนี้เพราะว่าเวลาสร้างทีหนึ่งก็ต้องค่อยๆถมดินขึ้นมา
ค่ะ อืม
ถมดินขึ้นมาระดับหนึ่งก็สร้างตรงนี้ให้เสร็จพอเสร็จปุ๊บนี่ต้องการจะถ้าสร้างชั้นที่2ใช่ป่ะ
ค่ะ อือฮึ
นี่ก็ต้องทำอะไรนี่ก็ต้องถมดินขึ้นไปอีก
ถมดินขึ้นมาอีก อือฮึ
แต่คราวนี้ระยะทางที่ถมดินเนี่ยถ้ายิ่งชันมากเนี่ยคนมันเดินขึ้นไม่ไหว
ใช่
ก็ต้องถมให้มันยาวไปอีก
ยาวอืมค่ะมีพื้นที่ราบออกมา
ฉะนั้นเนี่ย ตอนที่มันขึ้นไปถึงจุดยอดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ถมดินเป็นภูเขาเลย พอเรามองนี่ภาพนี้ปุ๊บนะเรารู้เลยโอ้โหพีระมิดก็สร้างไม่ยาก
อืม
ถ้าใช้หลักการเดียวกัน
ค่ะ
และคือเพิ่งมาตอนหลังเนี่ย พี่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่า ตรงที่มีพีระมิดน่ะจริงๆแล้วคือเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ
อืม
แต่ทำไมเป็นทะเลทราย
ค่ะ
จากการที่ว่าต้องไปถมอย่างเงี้ยต้องใช้ทรัพยากรมากมายมหาศาลเนี่ยการขุดหน้าดินนะหน้าดินมันเสีย
อืมงั้นแปลว่าพี่ก็เชื่อความเชื่อนี้ที่บอกว่ามีการถมดินขึ้นไปแล้วก็สร้างพีระมิดทีละชั้นทีละชั้น
พี่ถ้าเกิดว่าเป็นของเมืองจีนเนี่ยเขาพิสูจน์ได้
ค่ะ
แต่ของพีระมิดเนี่ย ยังไม่มีใครมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเดียวกัน
อืม อ๋อ
ถ้าเราคิดว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวสร้าง
<chuckles>
เพราะว่าคือมนุษย์ต่างดาวเราก็แบบโอ้มัน
มนุษย์ต่างดาวอะไรเหรอพี่
เอาจริงๆเขาบอกว่าเอเลี่ยนเป็นคนสร้างนะ
<chuckles> เหรอ แต่มันก็มีสารคดีที่เป็นการย้อนรอยพีระมิดเหมือนกันนะ
มันยังไม่ได้ข้อสรุปไงที่บอกไงแต่
อ๋อเป็นแค่สมมุติฐาน
เป็นแค่สมมติฐาน
อืม
ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยถามว่านี่ไงพอเรามาฟังปุ๊บเนี่ยถามว่าทำไมต้องอ้างถึงไคหยวนและมาพีระมิด
ค่ะ
เพราะว่าเผ่ามายาหรือว่าเผ่ามายันเนี่ยนะ
อืม
เมื่อประมาณสัก 2-3 พันปีก่อนเขาก็สร้างอาณาจักรหนึ่ง
ค่ะ ใช่
และเขาก็ก่อสร้างคล้ายๆพีระมิด
อ๋อ
แล้วถามว่า 2-3 พันปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นแค่เจดีย์ที่วัดไคหยวนสูงประมาณเท่าไหร่70
อือฮึ
เมตรเราตื่นเต้นเกือบตายเราไปเจอของเผ่ามายันเนี่ย
ค่ะ
เส้นเท่าไหร่อ่ะเป็นหลายหลายร้อยเมตรอ่ะ เรารู้สึกทึ่งมากว่าเอ๊ะแล้วเขาสร้างได้ยังไงคราวนี้คือคนพวกนี้ไม่ได้สร้างอย่างเดียวนะรู้จักวิธีชลประทาน
ค่ะ อืม
สามารถที่จะดำน้ำลงมาถ้าเกิดดำจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มาโผล่ที่ตรงวิหารได้เลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆ แต่ถ้าพูดถึงเผ่ามายันเนี่ยหลายๆคนจะรู้จัก
อืม
จากข่าวนะคะหรือว่าเรื่องเล่าต่อๆกันมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทำปฏิทิน
อืม อืม อ่า
นะคะและปฏิทินเนี้ยมันมาสิ้นสุดที่ 2012 เนี่ยแหละทุกคนก็เลยตื่นตระหนกนะทุกวันนี้ว่าเอ๊ะ2012 เนี่ยมันจะเป็นวันสิ้นโลกจริงหรือเปล่า
ก็ไม่ตื่นตระหนกได้ไงในเมื่อเผ่ามายันเนี่ย 2-3 พันปีก่อนสามารถที่จะอะไรอ่ะดู
ดาวโลกดาวฤกษ์อือฮึ
ดาราศาสตร์ ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์เนี่ยแล้วก็วัดออกมาเนี่ยปรากฏว่าเขารู้ว่า1ปีอ่ะมี365วัน
อือฮึ ค่ะ
เขารู้เขาสามารถวัดได้แล้วเขาทำนาฬิกาได้
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้ได้ว่าปีไหนจะมี366วัน
อือฮึ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมคนก็มานั่งศึกษาดูก็ไอ้ปฏิทิน ที่ว่าเนี่ยดันมาสิ้นสุดปี2012พอดี
ค่ะ
คนก็เลยตั้งสมมติฐานว่าเนี่ยสงสัยจบแน่นอน
ใช่
คราวเนี้ยก็จะมีอะไรอ่ะก็จะมีข้อมูลบางอย่างแต่เราไม่สามารถบอกว่าจริงหรือไม่จริงนะ
ค่ะ
ถ้าเราไปอ่านในอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือว่าที่ไหนก็ดีเนี่ยองค์การนาซาบอกว่ามีดาวเคราะห์ดาวหนึ่งซึ่งมันจะต้องเดินทางมาแล้วมาโคจรชนโลกมันเป็นแกนตรงกลางพอดี
ค่ะ อืมอืม
ตรงนี้เนี่ยเขาพูดมาเราคงไม่ได้จะไปพูดถึงเรื่องนั้นแต่เราจะบอกว่านิตยสาร Time บอกว่าถ้าคุณพูดถึงเรื่องเผ่ามายัน
ค่ะ
และบอกว่ามีปฏิทิน
ค่ะ
ที่หมดปี
อือฮึ
2012 เขาไปถามกูรูมาเลยกูรูที่ว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของเผ่ามายันศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้หมด 2012 แต่คือณตอนนี้ที่เขาก็ทำแผนที่เนี่ย
อือฮึ
ยาวมาเป็นพันๆปีเนี่ยเขารู้ว่าคนตรงนั้นคงอยู่ไม่ถึงแน่ๆและไอตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
อือ อ๋อ
ในปฏิทินหนึ่งปฏิทินเนี่ยมันจะมีเป็น
ค่ะ
หนึ่งช่วงอ่ะเป็นหนึ่ง era ของมันเป็นหนึ่งยุคของมันอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้ายุคตรงนั้นจบเนี่ยพอหลังจากปี 2013 ไปก็จะเป็นอีกยุคหนึ่ง
อืมเหมือนคล้ายๆก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบยุคไดโนเสาร์
เออ
แล้วพอเสร็จมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนครั้งสำคัญที่มีสิ่งชีวิตประเภทหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้น
อะไรอย่างนั้นอ่ะ ใช่ อะไรอย่างนั้น
แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือหายไปเลย
ใช่ก็คือมันจะเป็นอีกยุคหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยก็ดาราศาสตร์ในยุคนี้กับมันจะ มีศักราชใหม่ของดาราศาสตร์อีกยุคหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าฉะนั้นจริงๆแล้วคือถามว่ามันจะถึงกับสิ้นโลกไหมคงไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมีไหมอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้ร้ายแรงขนาดว่าท่วมโลก
อ๋อแต่ถ้าเราจะสังเกตหรือว่าจะไม่ให้ตื่นตระหนกมันก็ไม่ได้นะพี่เพราะว่า
อ่า
ก่อนหน้าเนี้ย
อืม
น้ำเนี่ยไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้อย่างกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่พอมาปีเนี้ยซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบนิ่งเฉยด้วยซ้ำอ่ะเพราะไม่คิดว่ามันจะท่วมแน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอเสร็จณวันเนี้ยเนี่ยยังล้างบ้านกันอยู่เลยเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม นี่ไง
คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เงี้ยค่ะ
ก็ อย่างที่บอกคือบางคนถ้าเกิดฟังมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามองอยู่แค่มุมตัวเองคนไหนที่ว่าชอบเรื่องการเมืองมากๆเขาก็จะบอกว่านี่อีกพรรคหนึ่งอะไปแกล้ง
ค่ะ
ไปทำลายฝายกั้นน้ำไปอะไรประมาณเนี้ยนะ
เออเออ เออ
ซึ่งพอคนมาคุยมุมเนี้ยมันไม่จบใช่ไหมเพราะว่าอย่างนี้ก็คือสุดท้ายเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ความเป็นจริงก็คือหนึ่งอะโอเคฝนมันตกเยอะไหมก็เยอะจริง
ค่ะ
แล้วสองนะนี่น้ำในเขื่อนเยอะไหมก็เยอะจริงๆแล้วถามว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นทุกปีคืออะไรปทุมธานีพวกนี้น้ำท่วมทุกปีแต่อย่างที่บอกว่า
อืมอืมอืม อืม บางพื้นที่อ่ะท่วมอยู่
บางพื้นที่เนี่ยคือท่วมเนี่ยเขาท่วมกันจนแบบว่าเขาชินแล้วอ่ะนั่นคือในมุมหนึ่งอ่ะถามว่ามันมีเกิดขึ้นมันมีเกิดตลอดทุกๆปีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ
แต่อย่างที่บือกว่ามันอาจจะผสมเรื่องของมรสุมที่มันเข้ามาด้วยทำให้ฝนที่มันตกมาเนี่ยมันสะสมสะสมสะสมจนกระทั่งเนี่ยเกิดภาวะที่ว่าน้ำท่วมกรุงเทพ
ม ค่ะ อืม ตอนเนี้ยเหมือนพี่ชายกำลังวิเคราะห์ในเชิงของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติที่มันคือพอมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากปกติอย่างพื้นที่นครสวรรค์อ่างทองหรือว่าปทุมธานีคือเขาท่วมทุกปีนะแต่อาจจะไม่มากพอปีนี้เนี่ยบวกกับภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยเอ่อมากขึ้นก็เลยท่วมไปพื้นที่อื่น
เออ อืม อ่าฮะ ไม่มาก ใช่ ใช่
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแล้วก็คือพี่พูดเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่า เราใช้สมมติฐานที่ว่าเราไม่ต้องการมองว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ
เรามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดไหมมันเกิดแต่มันอาจจะไม่ร้ายแรงเท่านี้แต่ที่ว่ามันมาเกิดถึงกรุงเทพเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการด้วย
อืมอืม แต่ทีนี้มีโหรก็ดีรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ก็ดีเขาก็ทำนายว่าปีนี้ท่วมแค่นี้ออกปีที่แล้วนะคะท่วมแค่นี้แต่พอปี
อืม อ่า
2012 เนี่ยมันจะท่วมสูงกว่านี้อีกบางพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมเลยเนี่ยเจอแน่นอน
ใช่ไง นี่แหละก็คือเพราะว่าอะไรเอาเรื่อง 2012 ที่ว่าเนี่ยจากเผามายันจากไอ้ดาวเลิกดาวเลยมารวมกัน
อืม ค่ะ
การเป็นเรื่องเดียว
อ่าฮะ
เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าแล้วถ้าเกิดเราคิดมุมนี้ใช่ไหม สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ได้เลยนะ ถ้าสมมติประเทศไทยกรุงเทพท่วมเนี่ย
ค่ะ
พวกเราทำไงอ่ะ เราไม่ต้องทำงานแล้ววันนี้เรา
<laughs> รอ รอมันท่วมดีกว่าอย่างงี้ <laughs>
ขายบ้านขายอะไรเราไปอยู่แถวเชียงใหม่ดีกว่าจริงไหมมันก็ทำไม่ได้แต่พวกเราถามว่าต้องทำงานอะไรเราจะพูดมุมเนี้ยก็พูดไม่ได้ถึงบอกว่า
เออ อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
จริงๆอ่ะไอ้นิตยสารไทม์ก็รู้
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าเนี่ย ถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมทุกๆปีมันมีอะไรอ่ะมันมีเขาเรียกว่ามีอุทกภัยวาตภัยที่มันเกิดขึ้นร้ายแรงทุกๆปีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ปีนี้ถามว่ามีไหมมีแน่นอนแต่ถามว่ามันจะล้างเลยไหมเนี่ยมันคงไม่ได้ล้าง
อืม อ
อันนี้สิ่งที่เราต้องการจะให้เขา
ืม
ต้องการจะให้ทางอะไรเพื่อนช่างแล้วก็คุณผู้ชมได้รับฟังก็คือว่า
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ถามว่าถ้าเกิดว่ามองดีๆนะมันเป็นเรื่องที่ว่าต้องอยู่คู่กับเราไม่ใช่เฉพาะปี 2012 ปี 2013 ก็เจอ
อืมไม่ได้หยุดอยู่แค่2012 ใช่ไหม
ไม่ได้หยุดแน่นอนแต่มันถึงกับล้างโลกไหมจริงๆโลกอ่ะมันยังมีการปรับตัวปรับสมดุลตลอดเวลา
<laughs> เออ ใช่ค่ะอ่ะ ช่วงหน้าเราจะมีเรื่องของการเตรียมตัว <laughs> ว่าเราจะปรับมุมมองความคิดยังไงรวมถึงเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างนะคะพักสักครู่ค่ะ
สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับมุมมองการวิเคราะห์นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งวันนี้และก็อนาคตสำหรับปี 2012 นะคะที่
ครับ
หลายๆคนเนี่ยกลัวหรือว่าตื่นตระหนกอยู่นะคะก็
อืม
เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เก็บไปคิดนะคะไปพิจารณากับอีกหลายๆมุมมองของคนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็นำมาเป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจเชื่อ
ใช่ อืม
นะคะหรือว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตด้วยนะคะอ่ะ
ใช่
เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคร่าวๆนะคะเท่าที่พี่แชร์ได้พูดไปเนี่ยเราควรที่จะเตรียมตัวอย่างไรโดยเฉพาะเพื่อนช่างที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเรา
อืม เพื่อนช่างนี้แน่นอนนะครับก็คือพวกเราอ่ะจะต้องติดตั้งจานดาวเทียมฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่ามีช่องรายการดาวเทียมเยอะแยะมากมายตอนนี้มีประมาณ170ช่อง
ค่ะ อืม
170ช่องคุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปสแกนดูเนี่ยมีอย่างน้อยเนี่ย 5-6 ช่องพูดถึงเรื่อง2012โลกาวินาศ
ใช่
แต่คนทั่วไปนะถ้าเกิดติดเสาก้างปลาจะไม่มีโอกาสได้รับ <laughs> ได้มีการอะไรได้เสพข้อมูลพวกนี้เลยเพราะว่าช่องฟรีทีวีเขาจะไม่พูดเรื่องพวกนี้บางเรื่องอันนี้มันอยู่มันมีเส้นเขาเรียกว่าอะไรเส้นได้บางๆระหว่างความเชื่อกับข้อมูลข้อเท็จจริง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาคงไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมานั่งเท ไปเชื่อด้านใดด้านหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่า เสน่ห์ของทีวีดาวเทียมคือการที่เราสามารถนำเสนอข้อมูล
อืม อืม
ที่บางทีเนี่ยอาจจะเจอได้แค่ในอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนที่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะ search เป็น
ถูก
คราวนี้ปัญหาคือคนจำนวนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์เขาก็จะไม่รู้
ค่ะ ใช่ค่ะไม่รู้เลย
แล้ว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเกิดต้องการรู้ให้ลึก
อือฮึ
ควรจะอ่านภาษาอังกฤษเป็น
โอ้ ยิ่งแบบน้อยมากอะค่ะ
คราวนี้คือคนที่เล่นคอมปกติเล่น Facebook เล่นไฮไฟเล่นอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้ละก็
ใช่ค่ะก็จะเพื่อ entertain สนุกสนานมากกว่า
ใช่พอมาเจอมุมนี้เขาก็ไม่อยากจะรับรู้
ค่ะ
ประเด็นเนี่ยคือจะมีหลายคนนะที่เป็นผู้รู้แล้วก็หลายคนที่เขาก็อย่างเขาเรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักมองการไกลเนี่ยเขาก็จะมาพูดให้ฟัง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนว่าแต่ละช่องเนี่ยมีสไตล์การพูดไม่เหมือนกัน
ถูกค่ะเสริมข้อมูลพี่ชานิดนึงสำหรับช่องทีวีดาวเทียมที่บอกว่ามีหลายช่องเนี่ยเขาก็จะเชิญพวกนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์หรือว่าหลายๆคนที่อยู่ในวงการนั้นนะมาพูดแล้วทีนี้ด้วยความที่ทีวีดาวเทียมแต่ละช่องเขาจะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานในรายการแต่ละรายการเพราะฉะนั้นการพูดคุยเนี่ยมันสามารถที่จะเจาะลงลึกได้มาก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 อะค่ะมากกว่าฟรีทีวีที่ดูจากก้างปลาซึ่งเราก็อาจจะรู้แค่ข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นนะคะ
อ่า อืม ใช่ อืม ใช่ ลงลึก อืม ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็คือถ้าเกิดว่าลงฟรีทีวีเนี่ยข้อมูลพวกนี้ขายโฆษณาไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
อืม
แล้วที่พี่ชาเคยพูดบ่อยๆหรือว่าอาจารย์สมพรเคยพูดก็คือการรับข้อมูลบางครั้งเนี่ยเรารับแค่ด้านเดียวอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เพื่อนช่างวันนี้เนี่ยถ้าจะขายจานดาวเทียมก็สามารถที่จะเสนอขายในมุมมองนี้ได้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะก่อนหน้านี้เราอาจจะเสนอในมุมมองที่บอกว่ามีช่องรายการเยอะมากมายอะไรเงี้ยวันนี้สามารถที่จะเจาะประเด็นเข้าไปเลยในเรื่องที่หลายๆคนกลัวอยู่
อันตราย อืม อืม เป็น Talk of the Town
อื ม
อยากจะรู้ใช่ไหมโอ้โหพี่มาถูกที่แล้วเนี่ยร้านผมเนี่ยขายดาวเทียมดาวเทียมมี170ช่องมีอยู่ประมาณ 5-6 ช่อง
ค่ะ
ที่พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกคือทั้งหมดเนี่ยนะเราไม่ได้ต้องการจะบอกว่าแหมดาวเทียมเนี่ยคือบางทีไม่ได้คัดจริงๆแล้วคือเป็นเสน่ห์ของดาวเทียมความหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถมาแยกแยะดูว่าข้อมูลไหนที่เราควรจะเอามาไตร่ตรอง
ค่ะ อืม
ข้อมูลไหนที่ว่ามองแล้วปุ๊บเนี่ยบางคนสังเกตไหมแค่เรามองหน้าปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ถูกชะตา
ค่ะ
กับบางคนเนี่ยไม่เคยเจอกันเจอกันครั้งแรกรู้สึกแบบถูกชะตากับเขาเหมือนกับอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม ชอบอยากคุยอือฮึอืม
มีอยู่คนหนึ่งเขียนเรื่อง The Secret จำได้ไหม
ค่ะ
Law of Attraction แรงดึงดูดคนที่คิดคล้ายๆกันก็จะมาเจอกัน
ค่ะ อือฮึ
เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยคุณสังเกตดูถ้าเกิดเขา รู้แบบงูปลาเขามาพูดเนี่ยเราฟังแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยรู้ไม่ค่อยจริง
อือฮึ ค่ะ
เราก็จะเก็บเอาข้อมูลเนี่ยหลายๆหลายที่ใช่ไหมจากหลายช่องวิธีการพูดไม่เหมือนกันนำเสนอไม่เหมือนกันบางคนขู่ให้กลัวบางคนขู่แล้วก็บอกว่าเนี่ยวิธีการอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
บางคนบอกว่าเนี่ยฟังไว้เนี่ยแต่ว่าอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
เราฟัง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 มาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเอามาปรับใช้ได้ก็คือว่านี่ไงถ้าคนเราสามารถที่จะบอกได้ว่า ปีหน้าเนี่ยหรือว่าปีนี้นะปีนี้แล้วเนี่ยเทรนด์หรือว่าความนิยมของคนเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรเป็นหลัก เราจะเอาเรื่องนั้นเนี่ยคือเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับการทำการตลาดได้ไหมทำได้แต่เราอ่ะไม่ได้บอกว่าช่องไหนดี
อืม อืมค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าเนี่ยเราขายทางเลือกในการนำเสนอข้อมูลหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง ซึ่งถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยคุณเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ คุณก็จะหาไม่ได้เลย
อืม
คุณสามารถทำได้ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราพูดไปในเบรกแรกนะทำไมไล่มาให้ฟังหลาย ๆ เรื่อง บางอย่างนะถ้าเกิดเราแค่ไปดูเฉยๆเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้โห 2,000 ปีก่อนคนทำได้ยังไงมันมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
เราเนี่ยอยู่ในปีพศนี้นะถ้าให้เราไปทำเรายังทำไม่ได้เลยจริงป่ะ แต่อย่างที่บอกนะคือ fact คืออะไรข้อเท็จจริงคือว่าก็เขาทำมาแล้วอ่ะแล้วมันมีการลงเป็นพงศาวดารเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไปศึกษาดูเขาก็มีการบันทึกไว้ชัดเจนว่าเขาสร้างอย่างไรนั่นคือสิ่งที่มันมหัศจรรย์ในหน้าตอนนี้ที่เรามองนะว่ามันสุดยอดเนี่ยจริงๆคนสมัยก่อนเขามีภูมิปัญญาที่เรามองข้ามไป
ค่ะ อืม
ถ้าเรามองอย่างนี้ได้นะนิกเราก็จะเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วคือสิ่งประดิษฐ์สิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่างในโลกนี้แม้แต่ทัชมาฮาล
ค่ะ
สวยงามมากแล้วคนก็ไม่คิดว่ามันจะสร้างได้อะถ้าเรามามองดีๆสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจริงๆแล้วมีที่มาที่ไปทั้งสิ้น
อือฮึ
ถ้ามองไม่ให้มันมหัศจรรย์มันก็ไม่มหัศจรรย์นะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะบอกทางคุณผู้ชมก็คือว่าฟังแล้วเนี่ยทุกเรื่องนะ2012 น้ำท่วมโลกหรือว่าน้ำท่วมกรุงเทพ
อือฮึ
คือฟังแต่ว่าอย่าเพิ่งวิตกจริตเพราะว่าถ้าเกิดเราฟังแล้วอย่างที่บอกว่า worst case เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราค่อยไปนั่งดู1 2 3แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งสมมุติว่ามันไม่เกิดนี่
ค่ะ
เราจะต้องกลับไปย้อนดูว่าโอ้โหเราเสียเวลากับ ขยะทางความคิดเยอะมากนะที่เราต้องมานั่งกังวลกับอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยสังเกตไหม เราบอกว่าเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของความเชื่อแต่อ้าวแต่ถ้าเกิดมามองในมุมหนึ่งเรื่องทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตประจำวันถ้าคุณสามารถเก็บเอาแง่มุมที่มันดีๆนะมาปรับใช้นะคุณสามารถเอามาทำมาหากินได้เลย
อืม
อย่างที่บอกช่างเมื่อกี้ฟังดีๆ
ค่ะ
ช่างไม่ต้องไปบอกแล้วโอ้โหพี่เกิดแน่นอน
อืม
เกิดแน่นอนเขาไม่คงไม่ติดจานดาวเทียมแล้วเพราะว่าคือ
<chuckles>
เดี๋
เขาก็เตรียมตัว
ยวมันก็ลอยไปกับน้ำแล้ว
อ่า
คือเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าอยากจะรู้เนี่ยมาดูที่จานดาวเทียม
แต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความกลัวความหวาดระแวงกังวลก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้หลายๆคนนะคะพี่คือกล้ากล้ากลัวกลัวในการที่จะลงทุนก็ดีในการที่จะทำอะไรก็ดีเพราะว่างานบางชิ้นเนี่ยมันจะต้องทำอย่างต่อเนื่องอะค่ะเขาควรที่จะเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือว่า ทำยังไงกับแผนที่เขาได้วางไว้อะค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อทิมแซนเดอร์
ค่ะ
เขียนเรื่อง Today We Are Rich วันนี้เนี่ยเรารวยแล้วเขาเขียนเรื่องนี้แล้วก็เขามีการยกตัวอย่างชีวิตเขาจริงๆอะนะ พี่อ่านปุ๊บนี่พี่รู้สึกประทับใจกับตัวเขาตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความเหลวแหลกมาก่อนเพราะว่ามีพ่อแม่เนี่ยที่ไม่ค่อยลงรอยกันแล้วก็สุดท้ายหย่าร้างกันไปพ่อก็คือโดนฆาตกรรม
ค่ะ อือฮึ
ชีวิตเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอะไรอะเหมือนกับว่า เละเทะแล้วจนกระทั่งมาวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาปรับตัวเองใหม่แล้วก็รู้สึกว่า จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยความอะไรอะความวุ่นวายที่มันเข้ามาในชีวิตนั่นน่ะ เป็นส่วนที่ทำให้เขาหล่อหลอมให้เขาเป็นเขาในวันนี้
อืม
คือหมายความว่าเอาประสบการณ์ร้ายๆเนี่ยมาผลักดันตัวเองเนี่ยจากเอาปมด้อยเนี่ยสร้างกลายเป็นปมเด่น และเรื่องนี้นะคือพอพี่มาอ่านเนี่ยพี่รู้สึกประทับใจแต่พี่ยังไม่ค่อยโดนนะ
ค่ะ
จนกระทั่งพี่มาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Five Level of Leadership ของ John C. Maxwell เขียนไว้เรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเขาบอกว่าเชื่อไหมตัวเขาเองเนี่ยมีอยู่2อย่างนะก็คือเขาเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไม่ตัดสินใจเพราะว่ามันตัดสินใจยากมาก
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีไม่รู้กลัวกับอีกมุมหนึ่งตัดสินใจไป
ค่ะ
มุมไม่ตัดสินใจไปเนี่ยมุมที่2นะผิดพลาดเยอะไหมเยอะมาก แต่เขาบอกว่าพอเวลาเขานอนนะตอนกลางคืนน่ะ เวลาที่เขานอนแล้วเขารู้สึกตกต่ำเนี่ยรู้สึกหดหู่สิ่งที่เขาเสียใจคือ ไอ้ moment ที่เขาอ่ะไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าถ้าตัดสินใจไปแล้วเนี่ยจริงๆมันอาจจะดีก็ได้
ไม่ได้ตัดสินใจอืม อืม
แต่การละล้าละลังอยู่อ่ะมันไม่ได้ทำอะไรไงแต่พอตัดสินใจไปแล้วมันไม่ดี
อืม อืม
เขายังแก้ได้
อืม
เห็นป่ะนั่นคือถ้าเกิดว่าเป็นมุมเรานะเราฟังแล้วเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าจริงๆเกิดไม่เกิดมันอยู่ที่มือเราไหมถ้ามันไม่ได้อยู่ที่มือเราเราทำของเราให้ดีที่สุดก่อน
ค่ะ อืม
แล้วพอมันมาใช่ไหมอะไรที่ว่าเราต้องตัดสินใจเราก็ตัดสินใจไปทำแก้ไขตรงนั้น
อืม
คือจะไปป้องกันหน้าตอนนี้พี่ว่ามันยังไม่ใช่ นั่นคือสิ่งเหล่านี้ที่เราควรจะต้องบอกช่างว่าถ้าเป็นเรา
อือฮึ
เนี่ยเราควรจะอะไรเราควรจะต้องมองว่าวันนี้คือเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ในมือเรา มันอยู่ในขอบเขตเราหรือเปล่ามันไม่ใช่เลยมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงจากพวกเราได้เราจะประหยัดไฟประหยัดน้ำแค่ไหนมันไม่สามารถจะทำให้โลกหายจากถ้าเกิดมันต้องหายนะจริงๆมันไม่สามารถจะแก้ไขได้แต่สิ่งที่ต้องอยู่กับเราอ่ะคือสติเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสติปั๊บเนี่ยนะการตัดสินใจเฉพาะหน้าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยได้มีการโฟกัสหรือว่าเรามีการเตรียมพร้อมมาก่อนหน้านี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
โอกาสในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะมีมากกว่า
อืม
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรก็จะเกิดมากเกิดผลได้มากกว่า
ค่ะ
อืม
แต่กับสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าคือข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
อืม
บางคนก็บอกว่าอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่คือการที่เพื่อนช่างเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัว
ถูกต้อง นั่น
เป็นคนที่จะต้องมีการวางแผนอนาคตนี้
อืมอืม
จะต้องทำยังไงหรือว่าจะต้องคิดยังไงอะคะ
พี่คิดว่านะเรื่องนี้สิ่งแรกเลยนะและเป็นสิ่งเดียวที่ต้องทำนะ อธิบายให้กับคนในครอบครัวฟัง
อือฮึ
เพราะว่าอะไร ถามว่าบางทีเนี่ย เขาบอกว่าภาวะผู้นำเนี่ยคือคนที่ต้องนำคนใช่ไหมจริงๆไม่ใช่คนที่มีภาวะผู้นำคือคนที่บางครั้งเนี่ยคุณต้องกล้าจะตอบว่าเนี่ยคุณก็ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนในครอบครัวถามเฮ้ยมันจะเกิดจริงหรือเปล่า
อือฮึ
คุณก็ยังไม่รู้เลยนะคุณจะบอกเฮ้ยไม่เกิดหรอกมันจะไปเรียนหนังสือเรียนหนังสืออะไรเงี้ยมันก็เกินไปแต่คุณต้องถามก่อนว่าเนี่ยตัวจริงๆตัวคุณเองอ่ะคุณรู้สึกยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องบอกเขาว่าเนี่ยเราไม่รู้นะแต่พวกเราลองมานั่งดีเหมือนกันเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยเราลองมานั่ง อะไรอ่ะมานั่งอะไรมานั่ง
ช่วยกันคิดพิจารณาดูสิอือฮึ
ช่วยกันคิดดูซิว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วเรามีเวลาเหลือไม่มากเนี่ยเราควรจะทำอะไรกันบ้าง
อืม
ดีไม่ดีนะลูกคุณอ่ะปกติเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวมากเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนขยันขึ้นมาทันทีบอก
อืม
อ๋อมันมีเวลาเหลือไม่แน่ไงนิก
ปรับเปลี่ยน ค่ะ
แล้วก็แต่ที่สำคัญคืออะไรเราต้องกล้าบอกข้อมูลที่เรารู้และเราต้องกล้าบอกว่าบางอย่างเราไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่เราก็จะพยายามไปหามา
ค่ะ อืมอ่ะ
แค่นี้แหละพี่คิดว่าเด็กสมัยนี้นะฉลาดพอที่จะคิดหาวิธีทางออกได้
ค่ะ คงเป็นอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันนะคะให้คุณผู้ชมเอาไปปรับคิดสำหรับสภาวะการที่เกิดขึ้นกับปี 2012 นี้นะคะอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปแล้วก็เปิดรับข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ
เป็นจุดขายดาวเทียมได้ด้วย
<laughs> ถือว่าเป็นข้อดีด้วยซ้ำเนาะอะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วส่วนหัวข้ออื่นๆเราจะมาต่อกันในเทปหน้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ